ดูเหมือนว่าดีลมหากาพย์นี้ก็จะจบลงแล้วนะโอ้โหล่าสุดนะครับชูกุนเด้นะกำลังที่ย้ายไปที่เชลซี มีข่าวด่วนเข้ามานะครับช่วงประมาณ4โมงเย็นบ้านเรานะครับโอ้โห รายงานข่าวแบบสดร้อนๆนะครับจากคนนี้เองนะครับโจเซ่มานูเอลคาเซียนะครับซึ่งคนนี้เองนะเป็นสายข่าวทีหนึ่งของฝั่งเซบีย่านะครับเขาบอกว่าผมสามารถบอกได้เลยนะครับว่าชูกุนเด้กำลังที่ย้ายไปที่เชลซีแล้วซึ่งเชลซีเองนะเป็นทีมเดียวที่ยื่นข้อเสนอให้กับเซบีย่านอกจากนี้พวกเขากำลังทำงานร่วมกันอย่างหนักนะเพื่อปิดดีลที่มีความซับซ้อนนี้และตัวนักเตะเองก็อยากย้ายไปที่ลอนดอนอีกด้วยเขายังบอกอีกนะครับว่าที่ดีลนี้มีความล่าช้าเป็นอย่างมากก็เพราะว่าดีลนี้นะเป็นดีลประวัติศาสตร์ของเซบีย่านะครับซึ่งใกล้จะตกลงกับเชลซีได้แล้วและทั้งฝั่งของบาร์ซ่าเองนะไม่มีโอกาสอีกแล้วนะครับเขาย้ำต่อนะบอกว่าทุกอย่างที่มาจากสื่อของบาร์เซโลนานั้นล้วนเป็นข่าวเท็จทั้งหมดนะครับ ถ้าเขาพูดมาแบบนี้นะครับซึ่งมันก็ตรงกับข่าวของเฮลีนาคอริสเอโดนะครับคนนี้เองเป็นนักข่าวฝั่งบาร์ซ่าซึ่งโรมาโน่เองนะกดติดตาม Twitter ของเธอด้วยเช่นกันซึ่งถือว่าพอฟังได้เลยนะครับเขาก็ออกมาได้อัปเดตเรื่องของชูกุนเด้นะเขาบอกว่าแหล่งข่าวของบาร์ซ่านะแทบจะยอมแพ้เรื่องการเซ็นสัญญากับชูกุนเด้แล้วบาร์ซ่าเองนั้นไม่เคยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับเซบีย่าเลยที่บาร์เซโลนามองว่าแทบเป็นไปไม่ได้แล้วและกุนเด้เองนะใกล้จะเซ็นสัญญากับเชลซีเต็มทีสำหรับแฟนเชลซีคิดเห็นและรู้สึกอย่างไรก็คอมเมนต์กันไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมเจอกันใหม่พีหน้าครับสวัสดีครับ